ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ยกระดับการให้บริการด้านดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบกับแอป GHB ALL GEN พร้อมยกเลิก GHB ALL ตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปค่ะ แอป GHB ALL GEN มีฟังก์ชันมากมายที่จะตอบโจทย์ลูกค้าทุกไลฟ์สไตล์อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการขอสินเชื่อ โดยสามารถส่งเอกสารและติดตามผลผ่านแอป จะเปิดบัญชีฝากประจำก็ทำได้เลยนะคะ ดาวน์โหลดแอป GHB ALL GEN ได้แล้ววันนี้ผ่าน App Store Google Play หรือ App Gallery สำหรับลูกค้าที่ใช้แอป GHB ALL เดิม กดปุ่มเริ่มต้นใช้งาน ยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการ GHB ALL GEN กรอกเบอร์โทรศัพท์เดิมที่ใช้ใน GHB ALL แนะนำขั้นตอนการสมัคร กรอกรหัส OTP ที่ได้รับทางกล่องข้อความ กรอกรหัสพินเดิมที่เคยใช้ในแอป GHB ALL สมัครใช้บริการ GHB ALL GEN สำเร็จ ระบบจะยกเลิกบริการ GHB ALL ให้อัตโนมัติ สำหรับลูกค้าใหม่ กดปุ่มเริ่มใช้งาน ยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการ GHB ALL GEN กรอกเบอร์โทรศัพท์ กรอกหมายเลขบัตรประชาชน ระบบแนะนำขั้นตอนการสมัครใช้บริการ กรอกข้อมูลเลขหลังบัตรประชาชน กดถัดไปเพื่อรับรหัส OTP กรอกรหัส OTP ที่ได้รับทางกล่องข้อความ ระบบแนะนำการถ่ายภาพใบหน้า ถ่ายภาพใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตน กรอกข้อมูลส่วนบุคคล กรอกข้อมูลที่อยู่ ตรวจสอบข้อมูลและกดยืนยันข้อมูล สร้างรหัสพิน ยืนยันรหัสพิน สมัครใช้บริการสำเร็จ ดาวน์โหลดแอป GHB ALL GEN ได้แล้ววันนี้ เพื่อประสิทธิภาพในการตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนยุคดิจิทัลเช่นคุณค่ะ แอป GHB ALL GEN เจนไหนก็ใช้ได้ แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง ดาวน์โหลดเลย